สวัสดีนะครับ อันดับแรกนะฮะผมใน ฐานะตัวแทนของพนักงานเจ้าหน้าที่ ของศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาเขียวแห่งนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ชมรมออฟโรดทุกท่านนะครับ สถานที่ของเราได้รับความอนุเคราะห์นะฮะจากชมรมออฟโรดศรีราชามาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในการ มาช่วยกำจัดวัชพืชคือผักตบชวาที่นี่นะครับ และในครั้งนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับ จากทางชมรมอีกครั้งหนึ่งนะฮะในการเลือกใช้สถานที่ของเราในการพบปะสังสรรค์ และได้มีการบริจาค ไฟส่องสว่างนะครับ ในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งหลายท่านอาจจะทราบแล้วว่าทางหน่วยงานของผมเนี่ยมีภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งคือ การให้การศึกษาให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะทางด้านสัตว์ป่านะฮะแก่เยาวชนทั่วไป ซึ่งเดิมหน่วยงานของเราตั้งอยู่บนบริเวณน้ำตกชันตะเถนนะครับ บนเขาเขียวนะฮะและได้ย้ายลงมาสถานที่แห่งนี้ได้ประมาณ1 ปีนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องคุรุภัณฑ์สิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยเรามารับต่อจากสำนักงานเขตรักษาพันธุ์เก่าเขาทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องการพัฒนาคงยังไม่เต็มที่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก พี่ๆทุกท่านนะครับ ในชมรมนะครับ มาช่วยกันพัฒนาให้มันดีขึ้นนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์แก่ เยาวชนน้องๆนักศึกษาของเราต่อไปนะครับ โอกาสนี้ ผมขอใช้เวลาสั้นๆแล้วกันครับ ขออนุญาต มอบหนังสือขอบคุณให้แก่ทางชมรม ออฟโรดศรีราชานะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนนะครับ และหวังว่าในโอกาสหน้า ทางเราคงจะได้รับใช้และสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของทางชมรมออฟโรดศรีราชาต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานชมรมนะครับพี่ปื๊ดครับสงคุณสงกรานต์ภาชนะนะครับรับมอบนะครับหนังสือขอบคุณนะครับกับทาง หัวหน้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาเขียวนะครับขอเรียนเชิญครับ ผมทราบว่านอกจากนะครับสถานที่แห่งนี้เป็นที่ถ่ายทอดแล้วก็ในเรื่องของแนวทางการศึกษาธรรมชาติและการอนุรักษ์เนี่ยนะครับ ทาง ศูนย์ศึกษาธรรมชาติที่นี่แล้วก็ยังมีการเรียกว่ามีรถโชว์นะครับออกเดินทางไปตามโรงเรียนในเขตขอเรียนเชิญพี่พืชครับผม
เดี๋ยว ไหนก็ได้น่ากลัวนะ ดูเป็นห่วงเป็นห่วง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับเป็นปิดปืนเก่าอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการทำกิจกรรมในวันนี้ครับผมเรียนเชิญหัวหน้ามดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
ก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้านะครับที่ ให้ ทางชมรมเรานี้ได้มาจัดกิจกรรมใน ที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ถ้า ทางหัวหน้าอยาก ให้เรามาจัดกิจกรรมหรือว่า มีความต้องการอะไรเนี่ยเราก็ประสานไปกับทางชมรม เพราะว่าชมรมเราก็อยู่ในศรีราชานี้ ภากิจเขาเขียวก็อยู่ในศรีราชาก็เราจะได้ช่วยกันดูแลนะครับ ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็ แล้วก็ฝากสมาชิกไว้นิดนึงว่า ทานเหล้าหรือทานของมึนเมาก็คุยกันดีๆนะครับ อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน เห็นไหมครับ นี่อะไรครับ สามัคคีนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเป็นพิธีการเล็กๆก็เดี๋ยวผมจะขึ้นมากล่าวอีกทีของการของชมรม กล่าวประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ใครเรียกเฮียครับ กาดเกิดเหตุดูแลพี่ภพด้วยดูแลพี่ภพด้วยนะ ต้องขอขอบคุณหัวหน้าอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม เดี๋ยวจะลอง